ปึ๊บโอเคเฮ้ย
รักพี่ฟ้อนต์นะคะ รักพี่ฟ้อนต์นะคะ รักพี่ฟ้อนต์นะคะ
เมื่อเทพพระเจ้าฟาดเงินมา 1,000 บาท
แฟนพี่ชื่อพี่แฟนพี่ซอสชื่ออะไรครับแฟนพี่ซอสชื่ออะไรครับ
ชื่อว่าแพนด้าฟันเหยิน
ชื่ออะไรนะ
แพนด้าฟันเหยิน
มันเต้นไปอย่างเงี้ย
เต้นอะไรพ่อมึงเต้นอะไรบ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหรอมึงเกิดมาจากอะไรมึงบอกไม่ไป
พยาวุธเทพเจ้า เมื่อคนดูเอาคลิปนายฟ้อนต์ไปตัดใส่เพลง
ไอ้หนุ่ยกินถมเหมือนป๊อปอายนะ เออ กูนี่แหละป๊อปอาย ป๊อปอายเป็นแฟนโอลีฟเขากินผักขมแล้วดูมาดแมน ป๊อปอายเป็นแฟนโอลีฟเขากินผักขมแล้วดูมาดแมน ป๊อปอายไทยแลนด์เรากิน
เต้นอะไรพ่อมึงเต้นอะไรบ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริง
ไทยแลนด์เรากิน
เมื่อนายฟ้อนต์ได้รับคำท้าเพื่อเงิน 500 บาท
คำนี้ไม่ผ่านลองไปอาร์เซนอลไหมอะไรอย่างงี้นะโคตรใจดีอะ โคตรแบบเขาเรียกว่าปานีอะให้โอกาสแบบหลายหลายรอบมากแต่ผมก็ไม่ผ่านสักทีโคตรซวยเลยผ่านเถอะคนดูครับคนดูเบื่อไหมผมก็เบื่อนะผมก็อยากเห็นตัวเองผ่านเหมือนกัน โอ้ my god เอาไป อย่าอะไรวะเนี่ย อ๊บ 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 ปึ๊บโอเคเฮ้ย
เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล
เมื่อนายฟ้อนต์เสียอาการเพราะพี่สาวจุ๊บแก้ม
ขอบคุณโดเนทคร
ธีรัชา
บ
DONATE 5 บาท พี่ฟ้อนจูบพี่ซอสโชว์หน่อยอีอี5
เมื่อวานคนดูน้อย
คนดูน้อยหรือไม่น้อยสำคัญที่มีคนดูไหม
DONATE 5 บาทวันนี้คนดูเยอะพี่ซอสต้องอนุญาตพี่ฟ้อนเล่นฟรีไฟละ
ไม่ ให้เล่นปะ เตรียมตัว report ค่ะเห็นไหมพี่ฟอนอ้วนกว่าพี่สาวอู้ เปลี่ยนหน้าเป็นหน้านี้ หน้าโกรธมีคนบอกรักเธอ
รักพี่ฟ้อนต์นะคะ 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 รักพี่ฟ้อนต์นะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกคนชอบไหมถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าชอบกันมาเยอะๆนะครับผมจะได้ทำต่อถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะคะขอบคุณมากๆครับผมคลิปนี้ก็ตลกสุดๆไปเลย